สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สมุทรปราการบ้านเกิดนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้เป็นเทปแรกที่พวกเราทีมงานสมุทรปราการบ้านเกิด จะมานำเสนอความเป็นบ้านเกิดของเรา ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สถานที่สำคัญต่างๆ ที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ สถานที่ท่องเที่ยวของกินของใช้รวมถึงบุคคลสำคัญที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวดีๆที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ
เรา อาสาพาเธอไปส่ง เราไปทุกที่ขอเพียงแค่มี เธอมาเที่ยวก็พอ